ในกรุงโซลมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่เคยเป็นสถานที่สำคัญในการดูแลผู้ป่วยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลนี้ถูกสร้างขึ้นในยุค 60 โดยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงทางการแพทย์และการอัปเกรดเทคโนโลยี การรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนี้เริ่มล้าสมัย จนทำให้โรงพยาบาลถูกย้ายไปยังสถานที่ใหม่ในช่วงต้นปี 2000 แม้ว่าจะมีการปิดตัวลงไปแล้วหลายปี แต่ผู้ที่เคยทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ ต่างมีประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาล แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ แต่เรื่องราวต่างๆ กลับกลายเป็นเรื่องเล่า ที่คงอยู่ในวงการแพทย์และชุมชนท้องถิ่น ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงัด โรงพยาบาลเก่ามีอาคารที่สูงและมืดซึ่งมีหลายชั้น โดยส่วนใหญ่ในช่วงกลางคืน อาคารเหล่านี้จะมืดและเงียบสงัด ไม่มีเสียงของเครื่องมือการแพทย์ หรือเสียงของการเดินของบุคลากรทางการแพทย์ในห้องต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไป โรงพยาบาลเริ่มเปิดให้บริการอย่างจำกัดในช่วงกลางคืน มีเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและพยาบาล ที่ต้องอยู่ประจำเพื่อดูแลความเรียบร้อย แต่ในช่วงกลางคืนที่ดูเหมือนจะเป็นเวลาที่เงียบสงบที่สุด กลับมีสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นในทุกคืน ขณะที่พยาบาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำงานในตอนดึก พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในอาคารที่ว่างเปล่า เรื่องแรกที่เกิดขึ้นคือ เสียงกรีดร้องที่ดังมาจากห้องผู้ป่วยที่ปิดมิดชิดในตอนกลางคืน ห้องเหล่านั้นไม่ใช่ห้องที่มีผู้ป่วยหรือพยาบาลอยู่ในตอนกลางคืน เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปตรวจสอบห้องที่ได้ยินเสียง พวกเขากลับพบว่า ห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัว ไม่มีอุปกรณ์การแพทย์ที่ทำงานผิดปกติ แต่เสียงกรีดร้องนั้นกลับยังคงดังกังวาน จนทำให้หลายคนรู้สึกขนหัวลุก บางครั้งพยาบาลที่ต้องทำงานในเวลากลางคืนเล่าว่า พวกเขาเคยได้ยินเสียงของผู้ป่วยที่ร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะที่เดินไปตามโถงทางเดิน แม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นแล้วก็ตาม พวกเขาบางคนถึงกับขยับตัวไปในทิศทางของเสียงร้อง แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง และประตูของห้องนั้นกลับปิดลงเองโดยไม่มีสาเหตุ บางคืนที่พยาบาลคนหนึ่งชื่อคิมจียองกำลังทำความสะอาดห้องในช่วงเวลากลางคืน เธอพบสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอเห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ที่หน้าห้องพักผู้ป่วยแห่งหนึ่ง เธอเริ่มรู้สึกแปลกใจและคิดว่า อาจจะเป็นการที่เธอเหนื่อยล้าเกินไปจนเกิดภาพหลอน แต่เธอไม่กล้าที่จะเดินไปใกล้ในขณะที่เงานั้นยืนอยู่ คิมจียองตัดสินใจที่จะเปิดประตูห้องออกเพื่อตรวจสอบ แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปเงานั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว และไม่ได้มีเสียงอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นเธอไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เธอเห็นให้กับใครฟัง จนกระทั่งหลายเดือนต่อมา เธอได้ยินพยาบาลคนหนึ่งเล่าเรื่องราวเดียวกัน หลายคนเชื่อว่า เงาของผู้หญิงในชุดขาว คือวิญญาณของผู้หญิงที่เคยป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และเสียชีวิตไปอย่างไม่คาดคิดในห้องนั้น หลายครั้งที่มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้ กับพยาบาลรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาทำงาน พวกเขาก็เริ่มรู้สึกว่า อาจจะมีบางสิ่งที่ไม่ปกติอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เกิดขึ้นในห้องหนึ่งที่ไม่เคยถูกใช้งานมาเป็นเวลาหลายปี ห้องนี้ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 ของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นชั้นที่ไม่ได้เปิดให้บริการแล้ว หลังจากที่โรงพยาบาลปิดตัวลงในปี 2000 ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องนี้อีกเลย แต่เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งได้เข้าไปตรวจสอบ ห้องนั้นกลับพบว่าไฟในห้องยังคงเปิดอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าไปใช้ไฟในห้องนั้นเลย และที่สำคัญที่สุด คือ ประตูห้องที่ปิดสนิทกลับเปิดออกเองได้ โดยไม่มีใครเข้าไปเปิด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่เข้าไปตรวจสอบต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในขณะที่ประตูเปิดออกด้วยตัวเองนั้น เขามีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบก็ไม่พบใครในห้องเลย นอกจากอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่วางไว้ ยังคงมีฝุ่นจับอยู่เต็มไปหมด เรื่องราวที่น่ากลัวเกิดขึ้นกับพยาบาลหญิงชื่อยูนา ที่ทำงานในโรงพยาบาลเก่ามาหลายปี ยูนาเล่าว่า เธอเคยพบเห็นสิ่งแปลกประหลาดในห้องพักพยาบาลของเธอเอง ในช่วงกลางคืน ห้องพักพยาบาลนี้ตั้งอยู่ที่ชั้น2ซึ่งในช่วงเวลาปกติจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นหลังจากเสร็จจากงานกลางคืน เมื่อเธอกลับมาที่ห้องในคืนหนึ่งและเปิดประตูเข้าไป เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกและบรรยากาศที่แปลกไปจากทุกวัน เมื่อเปิดไฟในห้อง เธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ในห้องน้ำ ภาพของผู้หญิงที่สวมชุดขาวยืนมองเธอจากกระจกในห้องน้ำ ยูนาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาพหลอนแต่กลับรู้สึกว่า เหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอพยายามเรียกหาเพื่อนพยาบาล แต่เมื่อเข้าไปในห้องน้ำกลับไม่มีใครอยู่ สรุป เรื่องราวในโรงพยาบาลเก่าของกรุงโซล ยังคงเป็นที่กล่าวถึงในวงการแพทย์ และในกลุ่มคนที่เคยทำงานที่นั่น แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานหรือวิทยาศาสตร์ใด ที่สามารถยืนยันถึงความจริงในเหตุการณ์เหล่านี้ได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ จากจิตใจของผู้ที่เคยสัมผัสกับมัน ขณะที่บางคนเชื่อว่า เป็นเพียงความเหนื่อยล้าหรือการหลอน จากความเครียดจากการทำงานในที่มืด แต่บางคนก็เชื่อว่า เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นการสะท้อนของวิญญาณ ที่ยังคงอยู่ในสถานที่ที่พวกเขาเคยอยู่มาก่อน เรื่องราวเหล่านี้ยังคงทำให้ผู้ที่ได้ยินหรือได้เห็น รู้สึกขนหัวลุกและคงความหลอนในใจไปอีกนาน